หารถเก๋งไฮบริดประหยัดน้ำมันงวดผ่อน 7,700 บาท พบกับ TOYOTA CAMRY ตัวท็อปสุด 2012 ออปชั่นจัดเต็มงวดผ่อน 7,700 บาทครับ สวัสดีครับ ผมปลื้มนะครับ จากปุ๋มรถสวยยูทคาร์นะครับ วันนี้พารถเก๋งไฮบริดรุ่นเก่า แต่ศักยภาพไม่เก่าเลย ประหยัดน้ำมันมากนะครับผมเฉลี่ยเนี่ยขับมาถือว่าประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะ พบกับ TOYOTA CAMRY Hybrid คันนี้เป็นตัวท็อปสุดตัว Navigator งวดผ่อน 7,700 บาทนะครับ ราคาเต็ม 419,000 บาท ฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่าย ออกได้ทุกอาชีพ ซื้อขายได้ออนไลน์ทั่วประเทศไทยครับ มาครับผมด้านหน้านะครับผมตัวนี้เป็นไฟไฮโดรเจนเดิมโรงงานนะครับผมจัดมาใส ๆ แบบนี้นะครับ มีตัดหมอกมาให้ ยาวมานี้เป็นโครเมียมนะครับ ลาดยาวมาเป็นกระบัง 3 ชิ้นนะ เป็น Toyota สังเกตโลโก้ Toyota นะครับ เป็นสีฟ้านะครับ เป็นไฮบริดตัวแรก ๆ เลย ตัวนี้ใช้ไม่มีปัญหาแน่นอนครับ เคลมมาเลยนะครับผมนะครับมาในส่วนของซุ้มล้อนะครับผม ตัวนี้ก็คือแม็กเดิมโรงงานยางใหม่นะครับลงมาให้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนี่ไฮบริดนะครับลักษณะของโลโก้เขามีมาให้กระจกมองข้างเป็น two-tone นะ เป็นดำนิดนึงนะครับ เป็นดำมาใต้ๆแล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ การ์ดกันแมลงมีมาให้ครบครับผม การเปิดปิดนะครับ ก็ด้วยด้ามจับประตูตัวนี้ค่อนข้างสวยนะครับ เป็นโครเมียมชิ้นนี้ยาวมาเลยนะฮะ ฝาถังน้ำมันด้านซ้ายครับ ไฟแดงทับทิมเดิมโรงงาน มีกล้องมองหลังให้ 1 จุดนะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังให้อีก 4 จุด มีชุดแต่งมาให้ก็ค่อนข้างสวยเรียบๆนะครับแคมรี่เรียบหรูดูแพงนะครับผมประมาณนี้เลยในงวดผ่อน 7,700 บาท เรียบหรูดูเป็นผู้ใหญ่และเป็นไฮบริดประหยัดน้ำมันมากๆนะ ก็มาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันผมบอกเลยว่าแจ่มจริงๆ เบาะไฟฟ้าจัดเต็มครับ ภายในนะครับผมเบาะปรับไฟฟ้านะครับ น่าจะไฟฟ้าทั้ง2ที่เลยนะทั้งคนนั่งและคนขับนะครับผมแล้วก็พวงมาลัย multifunction นะครับจอ touch screen เดิมโรงงานแอร์ออโต้เกียร์อัตโนมัติเบรกมือไม่มีนะจ๊ะ เป็นเบรกเท้ารุ่นนี้นะครับผมก็ค่อนข้างสวยเลย push start ด้วยก็ออปชั่นจัดเต็มเลยนะครับคอนโซลเนี่ยแอร์แบ็กมี 2 ลูกนะครับแล้วก็การหุ้มวัสดุคือเป็น soft touch ด้านบนนะครับก็ค่อนข้างสวย ห้องโดยสารเป็นสีเบจหมดเลยนะครับผมรวมถึงเบาะนั่งเป็นเบาะหนังสีเบจก็ค่อนข้างสวยนะครับดูการคลิกทัชวัสดุรถ 12 ปีนะ เปิดปิดง่ายๆครับทำได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็กระจกเนี่ยมีไฟมาให้เปิดมามีไฟนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปสุดเลยนะเป็นรุ่น Navigator นะครับผมแล้วก็เป็นไฮบริดตัวนี้ค่อนข้างประหยัดน้ำมันเลยวิ่งเนี่ยรู้สึกน่าจะประมาณ 14-15 โลลิตร ก็ถือว่าทำได้ดีมากนะครับในไฮบริดสมัยก่อนเนาะก็ประมาณนี้การเลื่อนเบาะเนี่ยนะครับไฟฟ้าสบายๆสไตล์แบบหรูหรานะครับใครเงินเดือนประมาณ 15,000นะครับ 16,000 ออกคนเดียวได้เลยไม่ต้องค้ำนะครับงวดผ่อน 7,700 บาท ฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายออกได้ทุกอาชีพเนาะแล้วคันนี้ก็ตอบโจทย์มากเป็นรถครอบครัวคันนึงได้เลยนะ คือมันกว้างมากใหญ่มากไปต่างจังหวัดเนี่ยไม่มีสะดุดแน่นอนขับในเมืองก็ไม่ได้ใหญ่จนเทอะทะจนเกินไปนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูห้องโดยสารตอนหลังกันว่านั่งแล้วรู้สึกอึดอัดไหมหรือรู้สึกว่าเป็นยังไงสบายไหมไปดูกันครับห้องโดยสารตอนท้ายก็เหลือๆขาเหลือๆหัวเหลือๆเลยนะครับ แล้วก็ นี่วางแก้วนงแก้วน้ำ คือตัวท็อปเนาะการเปิดปิดวัสดุคือทำได้ดีมากแอร์หลังมา 2 ตัวนะครับ สบายๆเลยนะครับที่วางแก้วน้ำคือคันนี้ออปชั่นจัดเต็มมากในราคางวดผ่อนเพียง 7,700 บาท ผมมองว่าคุ้มค่ามากเป็นไฮบริดด้วยเป็นรถตัวท็อปรุ่นผู้บริหารใช้กันนะครับ รถโตโยต้าเนี่ยคือทนมากๆนะ แล้วคันนี้คือยังใช้ได้ยาวๆนะครับ ใครเงินเดือน 15,000 16,000 อยากได้แคมรี่หรูๆไฮบริดตัวท็อปสุด เบาะเบอร์ฟังก์ชันจัดเต็มนะครับ คันนี้เต็ม 10 เต็ม 10 เลยนะครับออปชั่นฟังก์ชันเนี่ยเต็มๆก็ประมาณนี้คันนี้ดีมากใครสนใจโทร 0836529444 ฟรีทุกค่าใช้จ่ายเลย ส่งรถฟรีถึงที่ทำสัญญาฟรีถึงบ้านออกได้หลากหลายอาชีพครับ ใครหารถครอบครัวใช้งานสักคันหนึ่งเป็นรถเก๋งใหญ่ ๆ เป็นไฮบริดออปชั่นจัดเต็มนะครับ ขับคุยการคุยงานได้ขับในเมืองได้ออกต่างจังหวัดยิ่งดี ประหยัดน้ำมันคันนี้ 419,000 บาทนะครับ ลดลงมาแล้วนะจาก 449,000 นะครับ เหลืองวดผ่อนเพียง 7,700 บาทเท่านั้น เงินเดือน 16,000 ออกได้เลย เราอยู่ศรีสะเกษนะ เข้ามาดูรถได้หรืออยู่ละแวกใกล้เคียงเรารถไปให้ดูได้นะครับทำสัญญาฟรีถึงที่นะครับ อยู่ภาคใต้ก็ซื้อได้อยู่ภาคเหนือก็ซื้อดีนะครับ ใครสนใจโทร 0836529444 อยากได้รถประหยัดน้ำมันไซส์ใหญ่ แบบผู้บริหารในงวดผ่อน 7,700 ต้อง TOYOTA CAMRY NAVIGATOR 2012 ตัวท็อปสุดคันนี้ครับ